ดีครับ สาวบ้านนา
เป็นจั่งใดยากนำไร่นำนาติ
<laughs> ออกมาเบิ่งไอ้หน้าบ่มาเบิ่งเขามื้อเช้านี่แหละ
ข้าวคือสิงามเนาะ
งามอยู่ตัวสาวบ้านนา
เอ้า เป็นจั่งใดสูตรหวยเฮางวดนี้โอ้ยเลขคือออกจั่งซั้นน้อ
โอ้ตายตายตาย
หยัง <laughs> เฮามาตามต่อสูตรเฮาตั่วหลุดเฮาก็เอาใหม่สู้ใหม่หลายเซียนหลายอาจารย์เพิ่นก็หลุดอยู่ดอกเลขมันออกแปลกๆก็ถือว่าคักอยู่เนาะหลุดเทิงเลขแล่นเฮาเลยนี่
หลุดหมดคักๆเลย
โอ้ยจ้ะบ่
แต่ว่าเลขดับก็ดับอยู่บ่แม่นบ่
แม่นค่ะดับอยู่ดังปานใดก็ดับอยู่จ้ะ
อ่ะ
สุดยอดอยู่
เอา
ตามต่อตั่ว
แก้ไหมเนาะสาวบ้านนาแก้ไหม
เอ้า ตามใหม่ตามใหม่บ่เป็นหยังจ้าตามใหม่เฮา
งวดวันที่16พฤศจิกาเนาะ
จ้า16พฤศจิกายน67จ้า
วิ่ง3กับ2เด้อ
วิ่งไปที่3กับ2จ้า
จับคู่กับ93
93
38
38
94
94
97
97
70
70
80
80
ครับมีแค่นี้แหละ
จ้า
มีหกคู่บนล่างนั่นแหละ
6คู่บนล่างเด้อจอบเบิ่งค่ะ
สายวิ่งสายลูดก็ขึ้นมากก็
จัดโลด
เอาโลดเงินนี่ก็ได้3กับ2บ่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง
เก้า 97สมาร์ทอันงวดน่ะเซียน
<laughs> กันนั่นแล้วมันอันล้อกันยังว่า
สิแม่น
คือจังไงเลข95นั่นแหละ
อันล้อมือออก
95อันทุกงวดพอมาออก59แล้วก็มิดเลยสองงวดบ่เห็นนั่นซ้ำ
แม่นอยู่คู่งวดเอาโลด
มันออกแล้วครับบ่กี่งวดก็มาอันนี่คือเก่าคือจังเลข89นั่นแหละ
แม่นจ้ะค่ะ
อันอยู่ตลอด
จ้ะคันมักก็จัดโลดเนาะ6คู่นี่ล่ะบนล่างต่อยไว้ค่ะ
แม่น เลขดับล่างตรงๆเนาะ
ดับล่างตรงๆจ้า
45
45
58
58
61
61
74
74
87
87
90
90
03
03
16
16
29
29
ครับมีแค่นี้แหละหกคู่โอ้ยเก้าคู่
4 5 6 7 8 9 9 9หางคือเก่าเนาะ
เก้าหางคือเก้า
จ้ะแต่ว่า1661นี่เพิ่นกลับให้พร้อมตัวนี้
เจ๊ก็
1661
1661กลับให้พร้อมเลย
แม่นจ้ะเพิ่นกลับให้ในโตเลยเนาะ
กลับให้ในตัวมีคู่เดียวนี่แหละ
จ้ะโอ้อันสิสิ้นปีแล้วก็ยังแค่หลุดแค่งวดเดียวหนึ่งเด้เลขดับเพิ่นเนี่ย
แม่น
จ้าเดินดีคักเด้ดับนี่คือดับอยู่จริงๆดับตรงๆตัวกลับมา ตัวกลับสามารถมาได้เนาะ
ตัวกลับ ตัวกลับสามารถมาได้
จ้า
หรือตัวตรงก็สามารถออกบนได้
แม่นค่ะ
ตรงๆ
ค่ะ แล้วก็ประหยัดต้นทุนได้หลายคักเนาะเลขเพิ่นน่ะ
ครับ
ขนาดดังปานใดก็ดับอยู่เด้อค่ะ
สาวบ้านนาอยู่บ้านสิเดือน
จ้า อยู่บ้านเรานี่ล่ะค่ะ บ่ได้ไปไสดอกก็ช่วงนี้ก็เดินสายทำบุญคือเก่านั่นล่ะอ๋อเพราะว่าช่วงนี้กฐินหลายแหมจ้าจักสิปลีกตัวไปทางใดแหน่หลายหลาย
แม่นแม่น หลายคักอีหลีนั่นแหละ
แม่นจ้าหมานบ่ล่ะว่างั้นน่ะ
บ่เหลวประมาณซ้ำ
เอ้าก็เลขออกไปจั่งซั้นเนาะเบิ้ลสองงวดแล้วเด้อ44 บนกับ00ล่างอะ
ไอ้ ครับไอ้
จั่งใดก็สู้ต่อคือเก่านั่นล่ะ
สู่ ต่อเด้อ FC ก็ได้อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ให้พิจารณาเอา
จ้าสูตรหวยคำนวณเนาะออเนาะอันหยังก็ทุกอย่างก็เป็นไปได้
ครับเบิ่งหลายๆอ๋อเบิ่งหลายๆสำนักที่เพิ่นให้มาก็ได้
จ้าค่ะ
ถ้ามาตรงเลข ที่อ๋อจับคู่ไว้ก็หลายๆสำนักก็จัดไปจะจัดหนัก
ค่ะ
เบาๆ
ฟังเบิ่งเนาะ
ครับแล้วก็เลขดับล่างตรงๆถ้า ได้มาแต่ไสถ้ามัน ตรงเลขดับล่างนี่ก็พิจารณาเอาเด้อ
จ้า
คือตัวกลับก็สามารถออกได้
อืม ค่ะจ้าเอ้า
ตัวตรงก็ดับล่างตรงๆพิจารณาเอา
ค่ะค่ะเอาก็ตามนั้นเนาะได้ยินได้ฟังแล้วฟ้าวโลัดจ้าเพราะว่าเลขมันดังเด้อค่ะเอาขอบคุณหลายๆออวันนี้ก็ให้มันหมาน
คร บครับครับครับ เอาวันนี้ขอให้สาวบ้านนาโชคดีเด้อพร้อมกับ FC อยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้
ค่ะ ค่ะเช่นกันออ
รวยๆปังๆสู่ๆสู่คนเด้อ
ค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวสาบานะจะทวนตัวเลขเนาะค่ะทางอยางสีงวดไม่ให้ฟังเด้อค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขหน้าลงทุนจ้าฟังให้จบเด้อค่ะเพราะในคลิปนี้มีตัวเลขดับด้วยจ้า อันนี้เป็นตัวเลขหน้าลงทุนในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน67 วิ่ง 3 กับ 2 บนรางเด้อจ้ะ เพิ่นจับคู่ให้มี 93 38 94 97 70 และ 80 จ้า แนวทางเด้อพี่น้องจ้า นี่เด้อเบอร์โทรเพิ่นถ้าผู้ใดอยากติดตามหรือติดต่อเพิ่นได้โดยตรงก็โทรตามเบอร์โทรนี่เด้อค่ะ 0937812564 จ้ะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งพร้อมพี่น้องงวดว่างหันหลุดคักหลุดแน่ จ้ะเอาแคปหน้าจอจ้า อันนี้ตัวเลขหน้าลงทุนจ้า งวดว่างหันก็ออก32กับ044พี่น้องหลุดฮอดเลขแลนเพิ่นปกติแล้วเลขแลนเพิ่นบ่หลุดปานนี้เด้อค่ะสำหรับตัวเลขอยางสีเลขวิ่งเงินล้านจ้า เอาพี่น้องมักกะจัดจ้าสำหรับตัวเลขลงทุนเดี๋ยวสิให้เบิ่งเลขล่างเนาะค่ะเลขดับร่างตรงๆจ้ะ อันนี้เป็นตัวเลขชุดดับล่างตรงๆ9หาง ตัวกลับมาได้แล้วก็ไปบนได้เด้อพี่น้องจ้ะดับอยู่อีหลีพี่น้องดับอมตะ ปีหนึ่งเพิ่งหลุดงวดเดียวพี่น้อง ดับในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 ดับล่างตรงๆเนาะค่ะตัวกลับมาได้มี 45 58 61 74 87 90 03 16 และ 29 จ้า เอาพี่น้อง อันนี้งวดวันที่ 16 เลขไม่น่าลงทุนเลขดับล่างตรงๆ เดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดว่างหันให้เบิ่งพร้อม เนี่ยค่ะ สถิติงวดว่างหันพี่น้อง ดับอยู่ค่ะ ออก 32 เด้อค่ะ รู้สึกว่าเลขดับทั้งอยางสีนี่ สุดยอดประหยัดต้นทุนได้ แต่ว่าถ้าผู้ใดเนาะค่ะ ฝันดีฝันเด็ดฝันดังหรือว่าฝันใดตัวแดงจึงครึ่งกะลงทุนไว้ก็ได้จ้าบ่เป็นหยัง คือเอามาประหยัดต้นทุนสำหรับผู้ชอบเท่านั้น เด้อพี่น้องค่ะ จ้ะก็ฟังให้จบฟังให้เข้าใจมันมีตัวเลขน่าลงทุนแล้วก็เลขดับล่างตรงๆทั้งอยางสีจ้ะเอามาคลิปนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำเนจ้า พี่น้องคลิปนี้ว่าเบาไลค์ใหญ่ไปค่ะในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คุณเงินไหลกองท้องไหลเข่าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะ